ขำกลิ้งลิงกับหมู เย้
เด็กๆวันนี้นะจ๊ะเรามีภารกิจที่จะมาให้เด็กๆทำนะ
อ๋อถอดหมวกได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะภารกิจของเราวันนี้นะคะก็คือเราจะต้องมาสุ่มเครื่องแต่งตัว แข่งกัน
ก็คือหมายถึงว่าเอา
สุ่มว่าใครจะได้ชุดไหนได้อุปกรณ์อะไรในการแต่งตัววันนี้ใครได้อะไรต้องเอามาใช้ให้หมดห้ามเหลือแม้แต่อย่างเดียวโอเคไหม ทีนี้ จะแบ่งทีมให้อย่างเสมอภาคกัน แบ่งทีมให้แบบเท่าๆกันก็คือให้พี่ลิงอยู่คนเดียว
ฮะ
แล้วหมูกับเหมียว จะอยู่ด้วยกันตัวแทนเป่ายิงฉุบใครจะได้เป็นฝ่ายเลือก
เราหายดิหรือ
มาพี่
ก่อน
หนู
มา
ฝั่งเหมียวไอ้ฝั่งอ้วนเหมียวก่อน
เป่ายิงฉุบกับลิง ใครชนะใครเลือกก่อน ลิงชนะใช่ไหมจะเป็นคนเลือกแต่ทีนี้ต้องหันหลัง
ใช่ ใช่ โอ้
ห้ามหันมาเด็ดขาดเข้าใจไหม
โน โน อย่า
จ้าหนู
พร้อมยัง
ไม่พอไม่พร้อม
พร้อมแล้ว
ลิงจะเป็นคนเลือกก่อนนะ
ฮะ
ฮะ
ว่าเอาข้างซ้ายหรือข้างขวา
อ๋อ ลิงใช่ไหมลิงใช่ไหมลิงใช่ไหม
ใช่
เออ
ลิงเริ่มก่อน
พี่จะเป็นคน
ถือ
ยกจะเป็นคนยกของ
เอ๊ะไม่กลัว
ทีนี้
กลัวว่าจะได้ของหวังไม่อยากได้
ลิงต้องเป็นคนเลือกว่าจะเอาข้างซ้ายหรือข้างขวา พร้อมหรือยังที่จะเลือกของ
ไม่พร้อม
พร้อมแล้วค่ะ
หลับตานะจ๊ะห้ามหันมาเด็ดขาด
หลับแล้วค่ะ
ทีนี้
ป้าตาลหยุดก่อน
ลิง อะไรคะ
ป้าตาลก็เอามือมาให้ทายเลขว่าเลขอะไร อย่างนี้จะได้รู้
เลขอะไร
เลขหนึ่ง
แมวเอาขวาซ้ายดีกว่า
เลขอะไร
หนึ่ง
หนึ่งอะไรยังไม่ได้ชูเลยสักนิ้ว
อ้าว
ข้างซ้ายหรือข้างขวามือของตัวเอง
เออ ซ้ายซ้าย
ซ้ายใช่ไหม
เออ ทางนี้ทางนี้
ซ้ายขวาโอเค
จะเอาซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ไปซ้ายซ้าย
ซ้ายเนาะ
Yes.
ได้ข้างซ้ายส่วนข้างขวาก็จะตกเป็นของ สุดท้ายจ้ะชิ้นสุดท้าย
ไม่ได้พี่ว่าได้หมูไอ้พี่ว่าเป็นหมูไอ้หมูไอ้
อ่ะ หมูกับแมวจ๋าซ้ายหรือขวา
หนูไม่บอกนะจะเอามือ เอาอย่าไม่ต้องบอกเอามือ
ขวาโอเค ชิบ
พี่ได้สาย
อ่ะเด็กๆทุกคนพร้อมที่จะดูอุปกรณ์ที่ตัวเองได้แล้วยัง
ไม่พร้อ
ไม่พร้อม
มไม่พร้อม
ไม่พร้อมนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
พร้อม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 แล้วพร้อมแล้ว
อ่ะทีนี้ทุกคนยกเก้าอี้แล้วก็หันหน้ามาจ้า
ครับ
อ่ะ
พี่กันได้ของสวยอ่ะโอ้
ให้โอกาสหยิบดูของตัวเองสิให้เวลาคิดว่าจะแต่งตัวแบบไหน
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ไม่ได้
พันคอตัวเองอ่ะ
เอาไปเถอะ ไม่ต้องเอามาให้ดูด้วย โอ้เออใส่นี่ก่อนแล้วก็ใส่อันนี้บังก็ได้นี่หว่า เออใส่นี่บังก็ได้
พี่ก็ถอดเสื้อแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็
ไม่ โหดง่าย
เอาไปเอาอะไร
คนเดียวไอ้เยอะกว่าเพื่อนเนี่ย
ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ก็คือรองเท้า
อะไรแล้วล่ะ โอ้โห
ทุกคนหันหลังไปทีนี้จะให้เลือกเป็นรายบุคคล
อันนี้แค่นี้ก็บ้าแล้วเนี่ย
เอา
ยายหันไม่ได้หลานอย่า
เอาแล้วใคร ใครได้ลง
หันให้ยายหน่อย
ตอนนี้นะคะจะให้เด็กๆเลือกรองเท้าโดยจะเลือกตามอายุคนที่อายุมากจะได้เลือกเป็นคนสุดท้าย
แมว
คนที่อายุน้อยจะได้เลือกก่อนนะจ๊ะทีนี้
ไม่แฟร์
ตันหยงก็จะมีสิทธิ์เลือกก่อน คนที่สองพี่เพลง
อย่าอายุแก่นะ
คนที่สามพี่โฟกัสนะคะ
ยายอายุแก่นะหลาน
อ่ะ เด็กอ้วน
ค่ะ
มีหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3เลือกหมายเลขไหน
หมายเลข3
หมายเลข3โอเค ทีนี้ตาพี่เพลงเลือก พี่เพลงเลือกเบอร์1หรือว่าเบอร์2
เอา เบอร์2
เบอร์2โอเค
เบอร์หนึ่งพี่เบอร์หนึ่ง
ต่อไปลิงไม่ต้องเลือกเพราะว่าเหลือแค่อันเดียว
มันเลือกจากสามสอง
ทุกคนหันมา ของจะอยู่ข้างหน้าตัวเอง
อันนี้คือ
อ่ะหยิบของที่ตัวเองได้ไปเลย
มันไม่แฟร์เลยอ่ะของพี่ตันมันไม่แฟร์เลยอ่ะข้างเดียวน่ะ